สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะทีมฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทย ในการแข่งขันเกมนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังคงโชว์ฟอร์มให้เห็นถึงความแข็งแกร่งระดับเอเชีย หลังระเบิดฟอร์มร้อนแรงเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ท่ามกลางเสียงเชียร์กระหึ่มของแฟนๆชาวไทย ซึ่งนัดนี้โค้ชออสจัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนาม และทุกคนก็ตอบแทนความไว้วางใจด้วยการโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งเกมรุกที่ดุดันและเกมรับที่เหนียวแน่น ทำให้ทีมชาติฟิลิปปินส์แทบไม่มีจังหวะกลับมาได้เลย ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ทีมสาวไทยเก็บ หก คะแนนเต็ม พร้อมการันตีการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ในฐานะแชมป์กลุ่มของกลุ่ม เอ แบบไม่เสียแม้แต่เซตเดียว เส้นทางในการล่าเหรียญทองซีเกมสมัยที่ สิบเจ็ด และภารกิจป้องกันแชมป์สมัยที่ สิบห้า ติดต่อกัน กำลังไปได้สวย เรามาฟังกันว่าชาวฟิลิปปินส์จะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนแรก เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทย พวกเขาใช้ระบบที่ชัดเจนกันมานานแล้ว ฟิลิปปินส์ยังฝึกกันแบบเร่งรีบแค่ไม่กี่วัน ผลออกมาแบบนี้มันก็ไม่แปลกอะไร ทีมชาติไทยอยู่เป็นระดับโลก ส่วนเราเพิ่งจะสร้างทีมกันเอง ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยไม่มีตัวไหนเล่นไม่ดีเลย ทุกคนเข้าจังหวะเหมือนกันหมด ส่วนฟิลิปปินส์ส่งใครลงมาก็ยังเล่นคนละจังหวะเหมือนเพิ่งจะรู้จักกันไม่นาน ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า โค้ชจะเก่งมาจากไหนก็ช่วยทีมชาติฟิลิปปินส์ไม่ได้ ถ้าระบบวอลเลย์บอลของประเทศฟิลิปปินส์ยังล้มเหลวอยู่แบบนี้ นักกีฬาก็เหนื่อยฟรี เพราะการจัดทีมมันล่าช้าเกินไป สมาคมไม่เคยพร้อมเลยในเรื่องนี้ ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า นักกีฬาของเรามีศักยภาพนะ แต่ต้องมีการฝึกฝนเข้มข้นและสม่ำเสมอมากกว่านี้ จะซ้อมกันแค่ไม่กี่สัปดาห์ แล้วหวังผลเพื่อเอาชนะทีมชาติไทยมันเป็นไปไม่ได้หรอก มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มาวิเคราะห์ในเกมนี้ว่า พอฟิลิปปินส์เจอกับทีมชาติไทย มันก็เป็นเหมือนเดิมทุกปี ทั้งเรื่อง speed ทั้งเรื่องจังหวะ ไม่มีทางจับพวกเขาได้ทัน อยากให้ฟิลิปปินส์ของเราลองใช้ระบบแบบญี่ปุ่น หรืออิตาลีมาปรับใช้ดูบ้าง ไม่อย่างนั้นมันก็วนลูปอยู่แบบนี้ ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า การรับบอลแรกของเรายังอ่อนแอเกินไป จนทำให้เซตเตอร์จับจังหวะไม่ได้ ถ้าอยากจะชนะทีมชาติไทย เราจะต้องเริ่มจากพื้นฐานซะก่อน ไม่ใช่เน้นไปแต่งตัวในโซเชียล ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ดูการบล็อกของทีมชาติไทยแล้วฉันท้อ ตำแหน่งเป๊ะ จังหวะพวกเขาก็เร็ว สลับเกมอยู่ตลอดเวลา ส่วนเราบล็อกไม่ขึ้น วิ่งไม่ทัน สุดท้ายโดนเขาตีทะลุตลอด ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยเตรียมทีมกันมาเป็นปี แต่เราเพิ่งจะเตรียมทีมไม่กี่สัปดาห์ แล้วหวังจะเอาชนะพวกเขา มันคงเป็นไปไม่ได้ ความจริงก็คือช่องว่างมันกว้างมากเกินไป ต้องยอมรับก่อนว่าเราเพิ่งจะพัฒนา
วันนี้ผมขอแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งง่าย ส่องสว่างยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงต่อคืน มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ช่วยประหยัดงบประมาณ ลดค่าไฟฟ้า จากปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่หากท่านบอกว่ามาจากช่อง KJ Comment ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ลงทุนครั้งเดียว คุ้มค่าแน่นอน สนใจคลิกที่เพจ Winner Solar Cell ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า พวกเราอย่าไปโทษผู้เล่นเพียงอย่างเดียวเลย ปัญหามันอยู่ที่การบริหารและความล่าช้า ทุกครั้งก็อ้างว่าไปหาประสบการณ์ แต่ผ่านมากี่ปีแล้วก็ยังไม่แตกต่างไปจากเดิม มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า บางคนก็เล่นได้ แต่ตำแหน่งไม่เหมาะสมสำหรับเขา เอาไปยืนผิดตำแหน่งมันก็เสียของเปล่าๆควรมีโค้ชที่กล้าปรับระบบใหม่ ไม่ใช่ยึดติดอยู่กับ line-up เดิมๆ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวยอมรับในเรื่องนี้ว่า ตัวรุกของทีมชาติไทย ตีแม่นยำและรวดเร็วมาก จนเราไม่สามารถรับมันได้ทัน การตั้งรับของเรายังมั่วๆไม่มีรูปแบบ มันไม่มีอะไรที่จะสู้ทีมชาติไทยได้เลย พวกเขานั้นผ่านเวทีระดับโลกมาแล้วด้วย มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงแฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ด้วยกันเองตรงนี้ว่า แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์จงอย่าหัวเสียกันเลย นั่นเราเจอทีมชาติไทยนะ อย่าหวังที่จะเอาชนะพวกเขา ระดับมันยังแตกต่างกันเกินไป ขอแค่ผ่านไปสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้ มันก็ถือว่าพวกเราอยู่ในมาตรฐานแล้ว ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เซตที่สูงเกินไปมันทำให้พวกเขาดักบอลได้ง่ายเราจะต้องปรับให้เป็นบอลเร็วถ้ายังใช้รูปแบบเดิมๆอีกสิบปีก็ยังแพ้ให้กับทีมชาติไทยอยู่ดี มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าการเล่นวอลเลย์บอลในตอนนี้มันไม่ใช่เพียงต้องการพลังแต่มันต้องการความเร็วและเทคนิคที่ดีด้วยซึ่งทีมชาติไทยนั้นมีครบทุกอย่างเรามีแต่ใจเพียงอย่างเดียวซึ่งมันก็ไม่เพียงพอ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าฉันแทบไม่เห็นการเปลี่ยนตัวเพื่อแก้เกมเลยในเกมนี้เล่นแบบเดิมจนโดนอ่านเกมได้หมดโค้ชต้องกล้าปรับเปลี่ยนสถานการณ์ให้ดีกว่านี้ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นแบบเดิมจนหมดสามเซต ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันต่อเรื่องนี้ว่า อุตส่าห์ได้เจอกับทีมชาติไทยแล้วควรเลือกใช้วิธีที่แตกต่างกว่านี้มันจะทำให้เรารู้ว่าการเล่นแบบไหนเหมาะสมกับทีมฟิลิปปินส์เมื่อต้องเจอกับทีมที่เหนือกว่าอย่างทีมชาติไทย ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าถ้าอยากจะเป็นคู่แข่งของทีมชาติไทยในอนาคตเราจะต้องเริ่มตั้งแต่โครงสร้างของเยาวชนฝึกฝนให้เร็วตั้งระบบทีมชาติให้ชัดเจนแบบนี้ถึงจะเรียกว่ารากฐานที่ดี ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงรูปแบบการเล่นในเกมนี้ว่าบางจังหวะทีมชาติไทยขึ้นบล็อกสามคนพร้อมๆกันเราแทบไม่มีจังหวะหลุดได้เลยแตกต่างกันที่ความเร็วและการอ่านเกมล้วนๆมันเห็นได้ชัดเจนมากในเกมนี้ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์จงอย่าโทษเด็กๆเหล่านี้เลยพวกเขาทำเต็มที่ที่สุดแล้วเพราะพวกเราเจอกับทีมชาติไทยซึ่งทีมชาติไทยคือราชินีตัวจริงของอาเซียน ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า เราแพ้ให้กับทีมชาติไทยมันก็ไม่มีอะไรเกินคาดหมายนะแต่ฉันอยากจะเห็นรูปแบบการเล่นที่ดีกว่านี้อย่างน้อยก็น่าจะทำให้ทีมชาติไทยต้องเอาจริงขึ้นมาบ้างไม่ใช่ให้พวกเขาเล่นสบายๆแบบนี้ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าฉันแค่ต้องการเห็นการพัฒนาของวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์บ้างเพราะเป็นหนึ่งในกีฬาที่พวกเรานิยมเล่นกันดังนั้นมันควรจะพัฒนาให้ดีกว่านี้ มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งเกินไปและดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่ได้ออกแรงเอาจริงด้วยซ้ำในเกมนี้นั่นแหละคือระดับที่แตกต่างของไทยและฟิลิปปินส์ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวฟิลิปปินส์โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าถ้าต้องเจอกับทีมชาติไทยบ่อยๆมันก็คงจะดีเพราะเราจะได้เห็นถึงการพัฒนาของทีมฟิลิปปินส์ว่าถึงขั้นไหนแล้วในแต่ละปี และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทย หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K